สวัสดีปีใหม่เมืองเด้อ พี่น้องป้องปาย พอดีนี่ครับผม นี่อ้ายตุ่นครับ อ้ายตุ่น นี่อ้ายตุ่น มาแอ่วบ้านอ้ายตุ่นเด้อวันนี้นะ ใครอยู่ใกล้แถวๆ เขตแถวนี้นะ มาเด้อ มาเด้อ อ้ายตุ่นจะเลี้ยงนี่แหละ นี่น้องนุกกำลังทำกับแกล้มอยู่ อันนั้นปี้หล้า ปี้หล้าสวัสดีครับ นี่ เนาะ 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 เนาะ
ไลฟ์สดเนาะ
นี่ มีมือปืน มือปืน มือปืนกินเหล้าบ่จ้าง เดี๋ยวให้มันขลำขึ้นก่อน เดี๋ยวมันจะกินเหล้าอยู่คนเดียว วันนี้อ้ายตุ่นมีกับแกล้มปะเลอะปะเต๋อ แต่ว่าอยู่กับอ้ายตุ่นบ่ได้กินกับแกล้มหรอก งัดหากับเหล้า แล้วก็เมายุบละถึงสองคนนี่แหละ น้ำแข็งนี่ว่าไปเลยนะเนี่ย ลักของแม่ยายมาด้วยนี่ น้ำแข็งนี่ ลักของแม่ยายมา แล้วก็มี อันนี้กุ้งแม่น้ำอบเกลือเนาะพี่ตุ่นนะ เออ กุ้งตัวใหญ่ๆ เนาะนี่เนาะ เออ กุ้งตัวใหญ่ อันนี้ถั่วลิสง อันนี้หมึกย่าง หมึกย่าง นี่แกงหน่อ แกงอะหยังก่อนุก แกงหน่อ แกงหน่อ เออ ใส่ผักละ แม่นก่อลูก เออ อันนี้ตำบักหุ่ง อันนี้ยำวุ้นเส้น ไม่มีใครมา อยู่กับอ้ายตุ่นสองคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เมา เมาบ่ยุบเด้อ
อันนี้ตีน
ตีนบ่กินเตื้อ นั่นปี้หล้าตบหูไปละรอบนึง มาเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยู่ใกล้เด้อ อ้าว สวัสดีครับเนาะ อ้าว มุมนี้คือหัวร้านใช่เหรอพี่ตุ่น ร้านก็หล่อเนาะ เราเนาะ เอ๊ะ สวัสดีปีใหม่เด้อ เออ
ลุงตุ่น ลุงตุ่น เข้ายูทูบดิลุงตุ่น ช่องไทยจัง